เป็นเรื่องของ MJ ที่ตอนนี้กระแสแรงมาก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณปองขวัญเพิ่งมาคุยกับเรานะคะเรื่อง
ครับ อืม
MJ ว่า Multimedia Journalist หรือว่านักข่าว Multimedia ที่เรียกว่าเป็น one stop service อ่านข่าวได้ด้วย เขียนข่าวได้ด้วยถ่ายภาพเองได้ตัดต่อได้ทำทุกอย่างได้และเสนอสื่อผ่านหลายช่องทางทั้งบล็อก
อืม ครับ
Twitter เว็บไซต์ แล้วก็ทีวีนะคะ แล้วก็บอกว่านี่เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดของสื่อในต่างประเทศโดยเฉพาะในตะวันตกยุโรปอเมริกา ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ สหรัฐมาแรงมาก ด้วยการบอกว่า MJ นี่แหละคืออนาคตของฉันจริงๆ เพราะว่ามีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเป็นฉบับใหญ่มากของสหรัฐค่ะ ประกาศปลดนักข่าวทั้งปรากฏปลดช่างภาพข่าวทั้งหมด
อืมครับ
แล้วก็บอกว่าให้นักข่าวเนี่ยถ่ายภาพเองโดยใช้ iPhone คุณ
อืม
หนังสือพิมพ์ที่ว่านี้คือหนังสือพิมพ์ Chicago Sun Times ค่ะเป็นหนังสือพิมพ์ในเครือของ
ครับ
Sun Times สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ แล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่เก่าแก่ที่สุดในนครชิคาโก ซึ่งเป็นหนึ่งในมหานครของสหรัฐด้วย ก็ถือว่าเป็น หนังสือพิมพ์หัวใหญ่ที่เรียกว่าสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในยุคที่สังคมอเมริกันตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่อ่านหนังสือและหนังสือพิมพ์แล้วเขาไปเสพสื่ออย่างเป็นอีบุ๊กหรือว่าเป็น Twitter Facebook สื่อที่เป็นสื่อออนไลน์ต่างๆกันค่ะ แต่ปรากฏว่ายืนหยัดอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ค่ะคุณ Chicago Sun Times เนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคที่สื่อเป็นสื่อออนไลน์มากขึ้น โดยการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ บอกว่าช่างภาพข่าวทั้ง 28 คนที่ฉันจ้างมาตลอดหลายปี กรุณาออกไปไม่จ้างแล้วค่ะคุณ จะจ้างเฉพาะช่างภาพฟรีแลนซ์ให้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น
โอ้โฮ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือให้นักข่าวเนี่ย
ครับ
มี iPhone อยู่แล้ว คุณก็ไปเรียนไปเข้าโครงการอบรมการถ่ายภาพโดยใช้ iPhone แล้วก็ถ่ายภาพข่าวในขณะที่ทำข่าวไปด้วย
อืม
เรื่องนี้เนี่ยต้องเรียกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับวงการสื่อในอเมริกาค่ะ ซึ่งบอกแล้วว่านับวันเนี่ยพวกช่างภาพฟรีแลนซ์แล้วก็นักข่าวพลเมืองเนี่ยจะค่อนข้างมีบทบาทมากขึ้น ยิ่งกว่าช่างภาพข่าวมืออาชีพ เพราะว่าอย่างตอนที่เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมภัยธรรมชาติเฮอริเคนแคทรีนาเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยช่างภาพไทม์ค่ะสร้างกระแสด้วยการถ่ายภาพผ่าน iPhone แล้วก็ใช้ Instagram เนี่ยแหละถ่ายภาพข่าวแล้วก็ปรากฏว่าได้ลงเป็นหน้าปกไทม์ฉบับนั้นที่เป็นเรื่องของเฮอริเคนแคทรีนาแล้วก็มีอีกหลายภาพข่าวที่ถ่ายโดยใช้
อืม
iPhone เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เป็นภัยธรรมชาติร้ายแรงก็ไม่ค่อยจะสามารถเอาเครื่องไม้เครื่องมือลงไปได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
จากนั้นมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าการถ่ายภาพโดย iPhone เนี่ยค่อนข้างเป็นที่ยอมรับกันในวงการข่าวค่ะ แต่ว่าคนทั่วไปแล้วก็สื่อต่างๆ ยอมรับได้ แต่นักช่างภาพข่าวเนี่ยที่เขาโดนไล่ออกเนี่ยแน่นอนว่ายอมรับไม่ได้นะ ทางสหภาพแรงงานเขาบอกว่าเขาจะฟ้องบริษัทที่ไล่นักข่าวไล่ช่างภาพข่าวออกอย่างไม่เป็นธรรม และที่สำคัญค่ะหนึ่งในช่างภาพที่ถูกไล่ออกเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ว่ายังไงนักข่าวก็จะไม่สามารถทำข่าวรายงานข่าวไปด้วยได้ แล้วก็ถ่ายภาพที่มีคุณภาพไปด้วยได้อย่างแน่นอนยังไงก็สู้ช่างภาพมืออาชีพที่ใช้กล้องมืออาชีพไม่ได้นั่นเองค่ะแต่ว่าคำพูดแบบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหนักขนาดไหน
ครับ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย หนังสือพิมพ์ไม่ได้ใช้ความสวยงามของภาพนะ แต่ว่าใช้ความเร็วกระชับฉับไวทันสถานการณ์ เพราะฉะนั้นการที่นักข่าวหนึ่งคนมี iPhone อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายได้อย่างง่ายดายสะดวกรวดเร็วเนี่ยก็ดูแล้วจะตอบโจทย์ครบสำหรับหนังสือพิมพ์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่หนังสือพิมพ์เนี่ยตอนนี้พึ่งสื่อออนไลน์มากขึ้น การที่ถ่ายภาพปุ๊บ คุณสามารถทวิตแล้วก็ขึ้น Facebook ขึ้นเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นได้เลยเนี่ยก็ดูจะเป็นประโยชน์มากกว่าการให้ช่างภาพอาชีพถ่ายค่ะ
ครับ